ค่ะการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญวันนี้นะคะ 5 แกนนำกปปส.นำโดยนายถาวรเสนเนียมค่ะก็เข้ามาให้ข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมาธิการยกร่างโดยหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นต้นแบบสู่การปฏิรูปค่ะและก็พร้อมปฏิเสธถึงการที่จะนำเรื่องนิรโทษกรรมกลับเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นจะมีผลต่อการเคลื่อนไหวหรือไม่ค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญวันนี้มีแกนนำกปปส.5 คนค่ะนำโดยนายถาวรเสนเนียมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นายสุริยะใสกตศิลานายสาธิตวงศ์หนองเตยและเรือตรีแซมดินเลิศบุตรค่ะเข้าให้ข้อมูลและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะเป็นตัวแทนจากภาคประชาชนเพื่อต่อสู้ให้เกิดการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะคะโดยนายเอกนัฏเปิดเผยค่ะว่าการเชิญมาให้คำแนะนำวันนี้ไม่ใช่เพียงพิธีกรรมแต่หวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะสามารถปฏิบัติได้จริงและเป็นรัฐธรรมนูญแห่งการปฏิรูปประเทศซึ่งหลักสำคัญต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการถ่วงดุล3อำนาจหลักรวมถึงการลดผูกขาดรวมสุมอำนาจนะคะเป็นการกระจายอำนาจทางนี้ก็ไม่ขัดข้องเรื่องการทำประชามติแต่ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นมากที่สุดเพื่อให้รัฐธรรมนูญเป็นที่ยอมรับและหากมีประเด็นเรื่องการนิรโทษกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ขอตอบว่าจะออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่แต่ขึ้นอยู่กับภาคประชาชนอย่างไรก็ตามนะคะทางกลุ่มกปปส.ก็จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา1คณะเพื่อติดตามคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะ ขณะเดียวกันกปปส.ไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่ารัฐบาลยกเลิกกฎอัยการศึกหรือไม่โดยถือเป็นอำนาจของรัฐบาลในการตัดสินใจค่ะ ค่ะและภายหลังจากการประชุมนะคะทางโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะมีการแถลงข่าวผลการหารือของกลุ่มกปปส.ให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบในเวลา 12:30 น.นันทวัฒน์ทัพเคลียวถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัยทีมข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ